กินน้ำด้วย
กินน้ำด้วย
น้ำอยู่ไหน
เป็นยังไงเอ่ย
อร่อย
เออ กินเลย ว้าว
แม่เขามาเจอแล้วเหรอ
ฮะ
เจอแล้วเหรอ
อืม หนูกินสิ
กินน้ำมาอยู่
เออ
อืม
อืมอืม จะหมดปะเนี่ย ว้าว
แม่เอาไปอาบน้ำแม่ให้หนูสิ
เอานั่นน่ะ มือ หนูอย่าเอามือจับผมชมไม่อยากจะดูหนูนะ ดีๆครับ
ก็หัน
ว้าว เอ้า กินเข้าไปเลย
แม่หนูมากินอ่ะ แม่ก็มาเอาน้ำให้หนูสิ
โอเค หนูกินก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ ก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำนะใช้แต่มือ
กินน้ำ กินน้ำ น้ำหมา
อ่ะ bye bye ดีกว่า bye bye เร็ว bye bye ก่อน
บ๊ายบา ย